Well hello ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Conqueror's Blade ครับ เกมอะไรคุณถาม ยังไม่ได้ถาม เกมออนไลน์สงครามขนาดใหญ่ที่สำคัญคือ ฟรี โอเค ทัพเราไปตามข้าพเจ้า เตรียมตัวพร้อม
Ram has breached the gates.
เรียบร้อย go
Follow me!
เอ้ย มาเด็กๆ let's go ลงมา อ่ะ แม่ทัพหรือแม่ทัพหรือท่านเป็นแม่ทัพอย่างนั้นหรือเรียบร้อย มาจะเก่งแค่ไหนก็แพ้ขาอ่อนโอ้โหเยอะแยะเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ยเยอะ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 ขอหน่อยครับขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับโอเคขอหายใจแป๊บหนึ่งโอ้ทำดีมากลูกน้องค่ะโอเคไอหมอนี่ไอหมอนี่ เธอนายพลละโอ้ เธอ แม่ทัพหรือแม่ทัพหรือท่านเป็นแม่ทัพอย่างนั้นหรือ ฮึ ท่านจอมยุทธ ข้าขอเสนอไอ้ท่านยอมจำนนเสีย เรียบร้อยถ้าท่านไม่ยอมท่านก็จะถูกตีโอเค ทหารตามค่อย โอเคสวัสดีแม่ทัพแม่ทัพ แม่ทัพ แม่ทัพ มาแม่ทัพครับ เรียบร้อย โอเค มาท่านทั้งสองในเวลาดวลกันแล้วมา ท่านทั้งสอง ทหารตามมา โอ้ย ฆ่ามัน สู้ไม่ได้ในลุม มาฮิว มาฮิวต่อหน้าอ๋อ เรียบร้อยเข้าคอ ตาเจ้าแล้วอัศวิน เจ้าอัศวิน ยอมเสียเราล้อมเรียบร้อย เราล้อมไม่หมดแล้ว โอ้ เยอะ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอร่วมวงสนทนาหน่อยเรียบร้อย โอ้ yes ได้ rank A ครับ ค่า8 assist 1ฆ่าศัตรูไป 89 โอเค ด่านปลายลู่เราเกิดตรงกลางดีกว่า แล้ววิ่งเทเข้าไปเลย เมืองสวยนี่ มันต้องโดนตีแล้วแบบเนี้ย มา บุตรแห่งกอนดอและโลฮันพี่น้องข้า ไปทหาร ดัน battering ram แล้ว
The middle siege tower is
โอ้ ว้าว โอ้โห ข้างหลังเขาทำงานแบบเน้น epic นะ คุณอาจจะสงสัยว่าผมแต่งตัวไม่ครบ ไม่มีเกราะไม่มีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า why not ดัน battering ram ไปเด็กๆ สู้เขาเด็กๆ โอ้โห โอ้โห แม่งเอา โอ้โห relax fam fam relax เราจะบุกจากประตูหน้านะครับ เพราะว่าก็ประตูหน้า สู้เขา โอ้โห เพื่อนเราปีนขึ้นบันไดไปแล้วครับ ในเวลาของแก๊งประตูหน้า พังประตูมันเด็กๆ ล่อมัน อีกที่ ขอเบิ่มเบิ่มขอเบิ่มเบิ่มขอเบิ่มเด็กๆเอาไปไปไปเด็กๆ ขอเบิ่มเบิ่มอีกทีนึง เอ้ย เฮีย ไป วู้โอ้โห หน้าประตู มึงรอหน้าประตูเลย ไป
Oh no.
อ๋อ ชาร์จเข้าไป โอเคถอยมาหลบ โอเคคาได้หนึ่ง สวย ตามมา เน้นวิ่งพื้นครับไม่เน้นขี่ม้า ด้านข้างหน้า ข้างหน้า มันอยากลอง มันอยากลอง เอ้ย Avengers Assemble ว่ะ อุ้ย สวย เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว เด็กๆ ไม่ชอบโคโยตี้ โอ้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 ย มานี่ แม่ทัพศัตรู แม่ทัพศัตรู โอเค เข้ามา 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 โอ้ย โอ้ย มองไม่เห็นดูยาก โอเค ซามูไร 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 โอเค เรียบร้อย มาอัศวินอัศวินลูกพี่เรียบร้อย เย้ชนะ ผมฆ่า3 assist 5 แล้วตอนนี้ Conqueror's Blade ก็อยู่ในอีเวนต์ชื่อ Colosseum นะครับ อีเวนต์นี้จะประกอบไปด้วย cosmetic 2ตัวนะครับ ได้แก่ 1 เขาอินทรีครับ ก็เป็น cosmetic สุดเท่ของ Gladiator นะครับ อันที่ 2 ได้แก่หัวหน้ากองทัพนะครับ ก็มีกลิ่นอายความเป็นโรมันสูงในระดับหนึ่งครับ อาจจะดูแฟนตาซีไปบ้าง แต่ก็ดูไม่เลวเลย เหมือนหลุดมาจากเกม Ryse Son of Rome เลย อีกทั้งยังมีหน่วยทหารพิเศษอีก 3 หน่วยนะครับ ได้แก่นักรบโจมตีดาบคู่นะครับ นักต่อสู้ดาบโมมิโลนะครับ และนักสู้อาวุธหอกหนักนะครับ ซึ่งก็เป็น Gladiator ทั้ง 3 หน่วยเลย โดย costume ประจำซีซั่นทั้ง 2 เซตจะได้รับต่อเมื่อผู้เล่นซื้อ season pass นะครับ โดยในซีซั่นนี้ก็จะมีด่านเพิ่มมาใหม่นะครับ ซึ่งก็คือด่านโคลอสเซียม พร้อมกับโหมดโคลอสเซียมนั่นเอง มา เย็ดเย็ดตามคอย เร็ว เข้าตี เออ เออ มา Are you not entertained? โอ้ยเลือดกูเลือดกูเลือดกู หิวแป๊บ เออ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน โอ้โหทหารผมตายหมดละ เวนไม่เคยต้องสูญเสียเยอะขนาดนี้มาก่อน โอเค เอาฐานเพิ่ม มาได้ฐานกองใหม่ มา โอ้โอ้ เออ ฮิวแป๊บโอ้กูโดนอะไรกูโดนอะไร โอ้ยโอ้มาตามคอยย่า โอ้ทหารม้ามาแล้วทหารม้ามาแล้ว โอ้โหโดนชนผมว่าผมสู้ unit ฮีโร่แม่งไม่ได้หรอก โอเคโอ้ยลม โอ้โห แม่งชน เก่งสัตว์ เก่งสัตว์ โอเค จบก่อน โอเค โห ชนะครับ ผมได้แค่ B บวกเองอะ โห เป็นโหมดที่โคตรท้าทายครับ แบบผมฆ่า1ตาย1 assist 3โหมดนี้นี่สำหรับคนที่แบบพร้อมจะมาฟาดกันเต็มที่เลยครับ โอ้โห Are you not entertained? Conqueror's Blade เป็นเกมที่มีผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งผู้เล่นสามารถเข้าเล่นได้ไม่ว่าจากที่ไหน สามารถดาวน์โหลดโดยใช้ลิงก์ดาวน์โหลดในช่อง description และปักหมุดในช่องคอมเมนต์ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน Steam ตัวเกมมีภาษาไทยโดยผู้เล่นสามารถเรียนรู้วิธีเปลี่ยนภาษาเกมเพิ่มเติมได้ใน Steam ครับ อะไรเล่า มาให้ลุมมานี่อีกหนึ่ง สวัสดี สวัสดี เรียบร้อย